ตอนนี้เราก็มาถึงยังสนามบอลก็ไม่ได้มาหาปลานะครับ วันนี้ จะมาเล่นว่าวนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวน้องๆให้น้องพาไปเลยเอาพาไปเลยครับตอนนี้ก็ขึ้นไปแล้วนะครับโอ้โหว่าวควันใหญ่เลย ลงน้ำเรียบร้อยเอานี้ก็ลื่นเรียบร้อย เอาไปแล้วมุมเรียบร้อยนะครับระเบิด พอดีนะครับก็ต้องการเปลี่ยนกระดาษใหม่ หลังจากที่เราเอากระดาษออกแล้วนะครับก็เหลือแต่โครงว่าว นี่ก็แขวนเอาไว้นะครับตากลมตากแดดเอาไว้ให้มันแห้งสักหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆผู้ชอบเล่นว่าวนะครับวันนี้เราจะไปปล่อยว่าวนะครับมีคนใจดีให้ว่าวเรามานะครับซึ่งสถานการณ์ ที่ปัตตานีนะครับตอนนี้ก็น้ำท่วมนะครับที่บ้านพักผมก็น้ำท่วมน้ำขึ้นมาน้ำเข้าบ้านแล้วนะครับอยู่เราก็ไม่รู้ทำอะไรนะครับ เราก็จะไปปล่อยว่าวกันนะครับกลางสนามน้ำท่วมก็ไม่หวั่นนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นที่สนามกันเลยนะครับ ไป นี่นะครับพาว่าวที่เขาเล่นแล้วนะครับเขาก็เลยให้เรา ลองไป เล่นดูนะครับเดี๋ยวจะติดกระดาษใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็แปะเอาไว้ก่อนนะครับรอย ขาดนะครับตอนนี้เราก็มาถึงยังสนามบอลนะครับซึ่งก็น้ำท่วมนะครับแต่ฝั่งโน้นน่าจะไม่ท่วมเดี๋ยวเราลองมาปล่อยว่าวกันเลยนะครับตอนนี้ก็เดินลุยน้ำกันไปนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับ <laughs> ลำบากนิดนึงนะครับแต่เราก็จะมาลองเล่นให้เพื่อนได้ดูนะครับ นี่ว่าวเล่นว่าวกลางน้ำท่วมนะครับมีที่ไหนที่นี่ที่เดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้น ลมก็ดีนะครับลมก็ โอเคอยู่วันนี้ สถานการณ์ระดับน้ำนะครับก็ยังขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่เราก็ไม่ได้มาหาปลานะครับวันนี้ จะมาเล่นว่าวนะครับ วิ่งไปได้นู่น นะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวน้องๆให้น้องพาไปเลยเอาพาไปเลยครับ นี่ตอนนี้ก็ลากไปแล้วนะครับ อย่าให้ลงก็แล้วกันลงน้ำเรียบร้อย นี่บรรยากาศเย็นๆนะครับตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู เล่นว่าวกันเลยนะครับเอาเลย ตอนนี้ก็ขึ้นไปแล้วนะครับโอ้โห โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยลงน้ำเรียบร้อย โอ้ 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 โอ้โห โอ้ตอนนี้โอ้ว่าวควันใหญ่เลย ลงน้ำเรียบร้อยเอานี่ก็ลื่นเรียบร้อย หัวปักเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ปักอยู่ตรงนู้นนะครับ <laughs> สนุกสนานนะครับวันนี้ เรียบร้อยแล้วไม่ต้องว่าวไม่ต้องเอาครั้งที่สองแล้ว ถ้าขึ้นอีกทีหนึ่งระเบิดบุ้มเลยเอาลองดูอีกทีหนึ่ง เอาไปแล้วบุ้มเรียบร้อยนะครับระเบิดแล้วว่าวระเบิด ว่าวระเบิดนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพว่าวนะครับ เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ปีกระเบิดไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้สนุกสนาน เราตั้งใจจะไปติดกระดาษใหม่นะครับ นี่ก็คือต้องใส่ธนูหรือแอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่สภาพว่าวของเรานะครับเล่นว่าวกลางน้ำท่วมมันก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้เรียบร้อยนะครับระเบิดตุ้มเลยเมื่อกี้นะครับ สงสัยคงต้องกลับเจ้าอีกเหรอเจ้าอีกเหรอ เอาไปเอาไปอีกไปอีกปุ้ม อุ้มเรียบร้อย นะครับก็แช่น้ำไปเลยนอนแช่น้ำไม่สบายใจไปเลยเดี๋ยวเราจะไปติดใหม่แล้วก็ จะปรับแก้นะครับเนื่องจากว่า ชงว่าวนะครับสายที่ผูกว่าวเนี่ย ก็ยังเป็นของเก่าอยู่นะครับซึ่งยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับซึ่ง น้องก็ให้มานะครับ เราก็มาสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูกันแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ หวังว่าถูกใจเพื่อนๆนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เป็นไงบ้างวันนี้ไปเล่นว่าว
ต้องติดไม้หมดเลย
ต้องติดใหม่หมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไป รีโนเวทว่าวตัวนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า เขาให้มา มันก็สภาพ ไม่โอเคอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะติดลายใหม่ให้สวยงามเลยนะครับแล้วก็ไปทำแอกใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับว่าว
เลย
หลังจากที่เราเอากระดาษออกแล้วนะครับก็เหลือแต่โครงว่าว นี่ก็แขวนเอาไว้นะครับตากลมตากแดดเอาไว้ให้มันแห้งสักหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็ ติดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ